สวัสดีครับนายชวนเมาส์นะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมารีวิวหนังนะครับที่ได้มาสะสมเพิ่มนะครับผม มันก็ไม่ใช่หนังใหม่ครับเป็นหนังเก่าที่ตามเก็บมานะครับ ก็เลย ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะเพราะว่าร้านก็ปิดตัวเยอะมากเลยตอนนี้ล่าสุดก็เป็นที่ซอยนนทบุรีนะฮะที่ของแคทลิสหรือเปล่านะครับปิดตัวลงแล้วแล้วก็ถึงสิ้นเดือนนี้แหละนะฮะเขาก็ปิดตัวแล้ว ก็ หาซื้อยากเข้าไปอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ สั่งซื้อได้ก็แต่ออนไลน์นะครับหนังมือหนึ่งบ้างมือสองบ้างปนๆกันไปนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ซื้อมือหนึ่งบ้างมือสองบ้างปกติครับ มันก็อย่างว่าเนาะมันไม่ค่อยจะนิยมเท่าไหร่ครับผมก็ไม่รู้นะว่าอนาคตมันจะอาจจะไม่มีแล้วก็ได้พวกแผ่น DVD อะไรพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นพวกการสตรีมมิ่งพวกดู ในไอ้พวก Netflix ทั้งหลายนะครับมาดูไอ้พวกนี้กันหมดแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันจะกลัวจะ ดูเถื่อนนะกลัวดูเถื่อนกันเยอะจะกลับมาครองโลกอีกก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะอนาคตนะฮะ คิดไปเรื่อยผมนะตอนนี้เพราะว่ามันเริ่มหายากไง ก็เลยเอ๊ะเราจะไปซื้อหาซื้อหนังที่ไหนนะฮะ ก็เลยต้องมานี่แหละก็เพิ่งแต่ได้แต่สั่งของออนไลน์มือสองเลยในกลุ่มในเพจตามเพจต่างๆนะครับผมอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เรื่องแรกก็จะไปนี่เลยครับ คุยเสี่ยวป้อนะครับจอมยุทธเจยทุจักรภาคหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับเป็นปกสวมซ้ายข้างนะครับไม่ได้ เป็นกล่องอะไรนี่ครับเป็นปล่องนี่อย่างนี้เลย สไลด์ข้างนะครับ หน้าปกก็จะเขียนเป็น DVD ต้นฉบับนะครับว่า ต้นฉบับ จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะน่าจะจริงครับเขียนว่า digital remaster นะครับ digital remaster อะไร อ่านผิดนี่หว่าไม่ใช่รีเออร์ทั้งหมดละ remaster นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ กลับมาทำใหม่นะไม่รู้ให้เสียงใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าผมดูใน VCD นะครับผมมีเป็น VCD มาก่อนเป็น box set ของโจงฉือเขา แล้วมันภาคไม่ค่อยตรงกันไม่ค่อยตรงนะฮะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ คือเสียง อะไม่ใช่แต่ว่าบทที่ฟังดูแล้วมันก็คล้ายๆกันอยู่ครับมันมีเติมนิดเติมหน่อยก็นั่นนะครับ แต่ก็เขียนว่า master นะ remaster ต้นฉบับผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้นฉบับแต่ว่าผมชอบมัน ใน VCD มากกว่านะครับ นิดนึงอ่ะให้นิดนึงแล้วกัน นะครับ โอเค อันนี้เป็นหนังมือสองนะครับหนังมือสองสั่งจากใน ลาหรือปี้นี่แหละประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมดูทุกอัน2อันเลยนะครับในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นกล่องธรรมดากล่องดำธรรมดานะครับไม่ได้สกรีนอะไรมาให้นะฮะ ภาคหนึ่งนะครับสนุกมากเลยครับดูแล้วตลกดีนะครับตอนนั้นคิดถึง ในยุคของยุค 80 90 นะครับที่หนังฮ่องกงกำลังแบบฟื้นฟูกำลังเฟื่องฟูไม่ใช่ฟื้นฟูกำลังเฟื่องฟูนะครับกำลังแบบสนุกมากเลยช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบ อ่ะว่าง่ายคือว่าถ้าอยู่ในยุค 90 คุณจะรู้ว่าหนังพวกฮ่องกงอ่ะมันสนุกแค่ไหนนะครับ แล้วแต่คนนะถ้าคนชอบนะครับ แต่ว่าของผมในมันโตมากับพวกหนังฮ่องกงไงมันก็เลยแบบผูกพันกับหนังฮ่องกงมากกว่านะครับ หนังต่างประเทศดูได้ไหมดูได้นะครับแต่ว่ามัน เฉยๆนะอาการเฉยๆนะครับแต่สู้ฮ่องกงไม่ได้มันดูแล้วมันดีมันมีแบบ ยังไงอ่ะมันได้ feel ประมาณนั้นแหละนะครับผม อ่ะ ข้างในก็ยังใหม่อยู่นะดูจากสภาพกล่องสภาพอะไรภายนอกนะครับ ก็ยังดูใหม่อยู่นะครับผม ระบบเสียงที่ให้มาดูระบบเสียงกันนะครับเสียงไทย 5.1 นะครับผม ระบบภาพนะครับเขาก็ไม่ได้ลงไว้ให้น่าจะเป็น 16:9 นะครับผม เดี๋ยวไว้ค่อยดูนะครับ โซน3 DVD โซน3นะครับ แต่ตาเนี่ยตาแบบเนี้ย บริษัทนี้นะครับ ผมก็คิดถึงเลยครับไม่ได้เห็นนานมากเลยนะในบริษัทนี้ครับของ Win Movie Production Limited นะครับผมบริษัทนี้ นะครับถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องนี้ภาคหนึ่งสนุกมากนะครับ กล่องยังดูดีอยู่เลยนะทั้งภาคหนึ่งและภาคสองเลยนะผมซื้อมาคู่กันเลยนะครับเป็นอุซิปอภาคหนึ่งภาคสองคู่กันเลย อยากได้มานานมากเลยครับ ก็จะหาได้แทบตายเหมือนกันนะ ผมไปหา ในลากับปี้แต่ผมไม่ได้เข้าไปหาในกลุ่มนะผมดูในลากับปี้มากกว่า โอเคผ่านไปนะครับเรื่องนี้ นะครับต่อมาครับอุ้ยเสี่ยวป้อภาค2เลยนะครับนี่ครับเหมือนกันครับปกสวมสไลด์ข้างนะครับผม ไม่ออก นี่ครับปกสวมสไลด์ข้างเหมือนกันนะครับ ก็ หน้าปกก็ไม่มีอะไรนะครับก็เรียบๆนะครับพิมพ์สีมาเฉยๆเหมือนต้นฉบับเหมือนกันครับต้นฉบับอันนี้พอโอเคอยู่นะครับต้นฉบับอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นตัวภาค2นี้เหมือนใน VCD เลยนะครับผม มาดูข้างในกัน มาดูข้างในกัน นะครับปกยังใหม่อยู่เลยนะ นี่ก็ไม่ได้สกรีนอะไรมาให้ครับดำๆทึบๆมาเลยนะฮะ แผ่นยังใสกิ้งอยู่นะถึงจะเป็นมือสองนะแต่มันก็ยังใสกิ้งอยู่นะฮะร้านนี้ดีมากเลยครับ โอเคครับระบบเสียงมาดูระบบเสียงนะครับระบบเสียงที่ให้มาก็เป็น 5.1 นะครับผม DVD โซน 3 นะครับภาพก็ 16:9 นะครับ โอเคนะครับผ่านไปนะครับเรื่องที่2นะครับมือสิบป้อครับ ใครมีก็หาหนังเก่าๆนะครับคุณหาเก็บไว้เลยนะครับแน่นอนครับมีราคาแน่นอนนะถ้าจะขายนะมันมีราคาแน่นอนนะครับ หนังเก่าๆยิ่งหายากยิ่งมีราคานะครับผมไปเห็นในบางเรื่องผมได้มาเท่าไหร่เนี่ย2เรื่องประมาณ100กว่าบาทนะครับผมไปบางทีผมไปเห็นอีกร้านหนึ่งมันขายประมาณ เรื่องเดียวก็ประมาณเกือบ200แล้วนะครับผม โอเคนะครับผ่านไปนะ ต่อมาครับหนังที่ผมตามหามานานมากเลยนะครับ จอห์นวิกภาค1นะครับผม จอห์นวิกภาค1ผมไม่มีนะผมมีแต่ภาค2นะครับจอห์นวิกภาค1ผมหาอยู่แต่ว่า มันเป็นคล้ายๆแบบ มันเป็นแบบ ภาค1ภาค2แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นแผ่นเดียวมันรวมมันแผ่นเดียวกันมาหรือว่ามันจะเป็น2แผ่นผมก็ไม่ได้ถามร้านเขาด้วยผมไปเจอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถามแต่ว่าผมต้องการที่มัน เป็นภาคแยกออกมาเป็นแยกออกมาไม่ต้องรวมอะไรเงี้ยมันปกมันสวยกว่าอันนี้ก็เป็นปกสวมนะ เป็นภาค1ปกสวมนะครับชอบมากภาค1สนุกที่สุดละ ภาค3ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหนังยังใหม่อยู่แต่ก็ไม่รู้จะ มีเวลาไปซื้อตอนไหนนะครับภาค3นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เป็นปกสวมลงมานะครับ หน้าปกก็ เป็นสีด้านๆนะครับแล้วก็พิมพ์ก็เป็นสีสันนิดนึงนะครับของค่ายแฮปปี้นะครับ ไม่รู้จะอยู่ได้นานหรือเปล่าผมว่า เห็นเขาว่ามานะเห็นเขาทาไอ้เม้นว่า แผ่นเสียง่ายอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ยังไม่เจอนะแต่อย่าให้เจอเลยผมไม่ชอบหนังเสียนะครับเพราะว่าหนังของผมเนี่ยมันเสียไป ตอนนี้ประมาณ 2-3 เรื่องแล้วนะครับล่าสุดที่ผมไปเปิดดูก็เป็นมัมมี่ภาค1และภาค2นะครับที่ใช้เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ เรื่อง อะไรวะที่โคลินฟอเรลเล่นกับเจมี่ฟ็อกซ์นะครับคู่เดือดไมอามี่นะครับ ไมอามี่วอยวิชอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมตอนนั้นน่ะดูไม่ได้นะครับคือดูมันดูได้ประมาณเกือบจบแล้วมันมีปัญหาคือมันเล่นไม่ได้นะตอนแรกมันดูได้ หลังๆมันดูไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ มัมมี่ทั้งภาค1ภาค2นี่ไม่อ่านแผ่นเลยนะครับตอนแรกก็อ่านดีอยู่นะดูซื้อมาครั้งแรกก็อ่านเล่นอยู่เล่นจบนะครับดูได้แต่ว่าเสียงภาคนี่ไม่ใช่เสียงเดิมนะครับไม่ใช่เสียงต้นฉบับนะครับตอนนี้มันดูไม่ได้ละนะฮะ แผ่นเสียไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมเสียดายมากเลยนะผมก็ไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะแต่แผ่นมันก็ไม่มีอะไรนะแผ่นมันก็ไม่ได้เป็นรอยเป็นอะไรเป็นคราบอะไรนะแต่ว่ามันยังใสๆอยู่แต่มันเล่นไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้มาถึงจอห์นวิกภาค1นะครับระบบเสียงที่ให้มาก็จะเป็นเสียง2ภาษานะครับอังกฤษแล้วก็ไทยนะครับ 5.1 ทั้งคู่เลยซับไทยอังกฤษนะครับผม ผมชอบภาคหนึ่งที่สุดละโปรดที่สุดละภาคหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นใสๆสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ ภายในก็สกรีนมาให้นะครับ สวยงามมากนะครับ เฟี้ยวดีนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นซองกันชื้นนะครับผมกลัวว่าหนังมันจะเสียไงผมก็เลยผมคิดไปเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า คือผมไม่อยากให้มันเสียผมก็เลยเอาซองกันชื้นมาใส่นะครับกลัวแบบแผ่นชื้นบ้างอะไรเงี้ยผมไป <coughs> โทษนะฮะ ผมไม่เห็นบางคนเขาบอกว่าแผ่นชื้นแผ่นมันเสียเพราะเกิด การชื้นของไอ้นี่อากาศก็ได้ทำให้แผ่นเสียผมก็เลยเอากันชื้นมาใส่ไว้เลยนะครับผม มันอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะ <coughs> โทษทีฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็มือสองเหมือนกันนะแต่ใหม่เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับไม่มีรอยเลยนะ ถ้าผมอยู่นะถ้าอยู่ไอ้นี่นะคุณจะเห็นว่ามันไม่มีรอยเลยนะครับ เหมือนหนังมือหนึ่งเลย หนังนานแล้วครับ ตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้นี่ภาคหนึ่ง ยังใหม่อยู่เลยนะครับแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเรื่องซองเดี๋ยวเอาหาซองมาใส่กันมันเสียนะครับ ปี57นะฮะ57นะทะเบียน ปีทะเบียนมาปี57นะครับ โอเคนะครับผ่านไปนะครับโคตรมันเลยครับเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไปหาภาค3มาต่อครับต่อมาเรื่องนี้เลยครับ Star Wars นะครับ Star Wars ภาคThe Last Jedi นะครับ ค่ายมุมแมลงนะครับ <coughs> เป็นปกสวมนะครับผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่วะ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้ก็เป็นมือสองนะครับเป็นมือสองเหมือนมือหนึ่งเลยครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับคุณดู นะครับ ตรงนี้พิมพ์นะครับพิมพ์นูนมาผมเรียกขออนุญาตเรียกเป็น 2D นะครับเป็น พิมพ์นูนสีเป็นสีมาข้างในก็จะเป็นพวกด้านๆมาคุณจะเห็นไหมมันเหลื่อมๆนะฮะมันเหลื่อมๆตรงนี้นะครับข้างหลังก็เหมือนกันครับมันเหลื่อมๆตรงนี้ผมเรียก 2D อยู่เลยเนาะ แต่เขาก็ไม่เรียกยังไงผมก็ไม่รู้หรอกหรือว่าเขาจะไม่เรียกอะไรเลยก็ได้แต่ว่าผมขออนุญาตเรียกนี้กันส่วนตัวผมจะเรียก 2D ไปเลย ปกก็เหมือนกันครับปกที่ให้มานะครับก็พิมพ์นูนเหมือนกันเหลื่อมๆสวยๆดีปกสวยมากนะครับ อ่ะมาดูระบบเสียงกันก่อนเลยระบบเสียงก็ให้มา2ภาษาเหมือนกัน อะไรเอ่ย3เลย อังกฤษ 5.1 นะครับแมนดารินนี่เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ 5.1 เหมือนกันนะครับแล้วก็ไทย 5.1 ซับจะเยอะมากเลยนะครับซับโออังกฤษนะครับ ซับไทยอังกฤษไทยแล้วก็อะไรนะ Chinese นะครับ เยอะแยะนะครับประมาณนี้นะครับระดับหนึ่งนะครับ ภาพก็จะเป็น 16:9 นะครับหนังใหม่ก็ 16:9 อยู่แล้วนะครับ DVD โซน 3 เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับปกทรงมันมือหนึ่งเลยนะผมยังงงมากมันเหมือนถ้ามันใช่มือสองหรือเปล่าวะทำไมมันใหม่จังนะครับยอมรับว่าใหม่มากๆนะฮะ นี่ครับ นี่ใหม่ไหมข้างในเป็นสกรีนอะไรเอ่ย นี่ครับ เป็นยานนะครับยานนะข้างในสกรีนสวยแผ่นไม่มีรอยนะถ้าคุณอยู่กับผมนะ ตอนนี้นะมันไม่มีรอยนะนั่งข้างๆผมนี่มันดูเลยว่าไม่มีรอยสักนิดเลยนะ เป็นมือสอง โอเคครับหนังค้างฟ้ามากครับ Star Wars ทำมาหลายภาคนะครับแต่ผมเพิ่งจะมีภาคหลังๆแรกๆผมยัง ไม่มีนะครับเพราะมันตามซื้อไม่ทันหรอกนะครับงบก็ต้องจำกัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับมือสอง ใหม่มากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาพลาสติก ซองใส่นะครับกันเป็นรอยนะครับ เสียดายนะครับกำลังแบบเอี่ยมๆเลยไม่มีรอยไม่มีตำหนิอะไรนะครับเรียบๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้สุริโยไทยนะครับสุริโยไทยหนังที่คนไทยต้องดูนะครับมันคุณค่าของแผ่นดินมากเลยนะครับเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับที่ควรดูและศึกษาแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับทุกท่านน่าจะดูแล้วนะครับเป็นหนังเก่ามากๆนะครับแต่ว่าผม อยากดูไงผมต้องการว่าอยากดูหนังผมชอบหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะฮะนิดนึงนะครับมันก็มีซีนที่อยากจะ feel อยากจะดูหนังประวัติศาสตร์นะฮะ ก็นี่แหละครับก็เป็นพวกกับ เก่าๆนะครับก่อนที่จะเป็นกรุงศรีอยุธยา เป็นประเทศไทยทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมก็เลยอยากจะดูนะครับอันนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับเป็นมือสองแต่ว่าแผ่นใหม่มากเลยนะ เนี่ยแผ่นข้างในนะครับ แผ่นข้างในนี่คือข้างในนะครับ ข้างในมีอันนี้มาให้อะไรวะแป๊บนึงนะโทษนะครับอ๋อ มันเป็นไอ้นี่คล้ายๆแบบ ประวัตินะครับบ่งบอกของอะไรสักอย่างหนึ่งค่อยมาดูกันนะฮะเอาไว้ก่อน นะครับเป็น2แผ่นนะครับผมไม่ทราบไม่แน่ใจนะว่ามันจะ ฉบับสมบูรณ์หรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจตรงนี้นะไม่แน่ใจเพราะว่ามันเขียนไว้ความยาว190 นาทีนะครับ190 นาที2แผ่นหรือว่าแผ่นเดียว190 นาทีผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่ารวมกัน ก็200 200 200เท่าไหร่290 300กว่าผมว่ามันต้องตัดต้องแหละมันไม่น่าจะสมบูรณ์ครับในความคิดผมนะมันไม่น่าจะสมบูรณ์เพราะว่าถ้าสมบูรณ์จริงๆมันประมาณ 5-6 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ แต่ไม่รู้อะ อยากดูอะอยากจะเก็บเอาไว้นะฮะผมไปตามหามันไม่มีนะ ในปี้กับลานะฮะ มันไม่มีคือเนี่ยเพิ่งจะไปเจออยู่ร้านหนึ่งผมก็เลย เห็นเขาบอกทางร้านเขาบอกว่าฉบับสมบูรณ์นะแต่ผมได้มาแล้วผมว่าไม่น่าจะสมบูรณ์นะครับ คิดว่าไม่น่าจะสมบูรณ์เพราะว่าถ้าสมบูรณ์จริงมัน 5-6 แผ่นเลยนะประมาณหลายแผ่นเหมือนกันนะ 3-4 แผ่นเลยนะฉบับสมบูรณ์นะคิดว่านะเพราะผมเห็นเขาขายอยู่จำไม่ได้นะตอนนั้นที่ออกมาใหม่แผ่นประมาณ 4-5 แผ่นประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ระบบเสียงครับไปดูระบบเสียงกันนะครับระบบเสียงก็ให้มา เสียงไทย 2.0 เสียงไทย 5.1 แล้วก็อะไรเอ่ยเสียงไทย DTS นะครับผม ซับไทยอังกฤษครับผม นะครับ คนมีเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับผมชาติไทยเรานะครับวุฒิรักแสดงเลยครับข้างเลยนะเยอะแยะมากมายนะครับล้นแล้วแต่ มีฝีมือในด้านการแสดงมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูแผ่นไอ้ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น อะไรเอ่ย นี่ครับ ก็จะเป็น ผมไม่ได้อ่านเลยเห็นเฉยๆแต่ว่าไม่ได้หยิบมาดู ก็ เท่าที่เห็นก็ จะเป็นของผู้กำกับนะครับของท่านมุ้ยครับ ผมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับท่าน ก็มากำกับเรื่องนี้นะครับไปทำก็บ่งบอกถึงประวัติของท่านว่าท่านกำกับอะไรมาบ้างนะครับได้รางวัลอะไรมาบ้างประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนนี้อันนี้นะที่ประวัติของท่านส่วนอันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของหนังครับว่า ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงนะครับก็ว่าง่ายๆคือเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับผม ส่วนข้างในนะครับข้างในก็จะเป็นนี่นะครับ ก็เป็น ดารานักแสดงนะครับที่ ประวัติแต่ว่าของแต่ละคนนะว่า ตอนท่านนี้ แสดงเป็นตัวอะไรแล้วมีประวัติเป็นความเป็นมายังไงนะครับ เนี่ยมุงบอกไว้หมดเลยนะครับ ทั้งขุนพิเรนนะครับพระสุริโยไทยนะครับ พระเทียนนะครับแล้วก็ฝ่ายไทยทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งไทยทั้งพม่าเลย โอเคก็สวยดีนะครับเก็บเอาไว้ เห็นมันมาคู่กันก็เลยยังไม่ได้เปิดดูเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับเรื่องนี้นะครับสุริโยไทย ต่อมานะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะนี่ยังไม่ได้แกะเลย คือมันมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าผมยังไม่ได้แกะไม่มีเวลาแกะนะครับเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาแกะรีวิวดูไปด้วยกันเลยนะครับเนี่ยร้านนี้ส่งมาแบบ ห่อแบบมีคุณค่ามากเลยนะ เขาห่อมาอย่างหนาเลยนะครับ อย่างดีเลยเดี๋ยวผมมีโอกาสจะส่งสั่งต่อแน่นอนร้านนี้นะครับเดี๋ยวสั่งตั้งใจอยากจะดูหนังผีเรื่องแอนนาเบลนะครับตุ๊กตาผีนะครับทั้ง3ภาคเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับวันนี้ เป็นภาคไทยอย่างเดียวนะแผ่นวานิลานะครับ อ่ะ ต่อมาดูไอ้นี่กันเลยนี่ Tomb Raider นะครับภาคล่าสุดนะครับเห็นว่ากระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม จะไปเทียบชั้นระดับแม่ตัวแม่อย่างแองจี้นะครับขออนุญาตแองจี้นะชื่อเต็มก็แองเจลิน่าโจลี่นะผมเรียกแองจี้แล้วกันเพราะว่าสั้นดีนะครับเรียกง่ายด้วยนะฮะ จะไปเทียบชั้น ระดับนางคงยากครับเพราะว่า แต่ละคนก็มีไอเดียนำเสนอการกำกับนะฮะเขียนบทไม่เหมือนกันนะในความคิดของเขานะฮะ แต่ของผมยังไม่ได้ดูผมเลยไม่รู้ว่ามันสนุกหรือเปล่านะแต่เขาว่าไม่สนุกกันในคนที่ไปดูนะครับแต่ว่าฟังหูไว้หูเฉยๆครับจะชอบหรือไม่ชอบมันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะฮะ พากย์ไทยอย่างเดียวแผ่นวานิลานะครับ เรามาดูระบบเสียงก่อนเลยนะครับระบบเสียง 5.1 นะครับ ระบบภาพก็จะเป็น 16:9 นะครับโซน 3 นะครับ เอเชียโซน 3เรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในเสียงไทยเท่านั้นนะครับ สกรีนสวยมากข้างในนะ แผ่นใส่กิ้งเลยนี่ครับ กำลังยิงธนูนะครับ แผ่นใหม่มากเลยครับ โอเคนะครับใครชอบดูนะครับลาล่าคอปนะครับ Tomb Raider นะครับภาค1ภาค2นะครับ ก็เปิดใจดูเรื่องนี้สักหน่อยนะ กระแสดีไม่ดีผมไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับเนื้อเรื่องผมยังไม่แน่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะครับ ดูแต่ภาค1ภาค2ผมชอบภาค1ภาค2มากกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองดูภาคนี้ดูนะครับ โอเคนะครับผ่านไปเนาะ ต่อมาครับเรื่องอะไรเอ่ย โจนาสเอ็กนะครับฮีโร่หน้าบากมหากาฬนะครับไม่รู้สนุกหรือเปล่านะเห็นเขาว่ามันสนุกดีนะครับ มาจาก DC Comics นี่สร้างจากตัวละครฮีโร่สุดแหวกแนวของ DC Comics นะครับ เป็นแนวดูจากชุดแล้วน่าจะเป็นพวกคาวบอยตะวันตกนะครับ ไม่รู้สนุกไหมนะยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ จอห์นโบรินนะครับ จอห์นมาโควิดแล้วก็เมแกนฟ็อกนะครับอ้าวนางเอก Transformer ผมนี่ผมชอบมากเลยนะผู้หญิงคนนี้ เราเซ็กซี่ดีนะครับยิ้มหวานดีนะครับ แกะกันพร้อมๆกันไปเลย นะครับ เรามาดูระบบเสียงกันแล้วครับระบบเสียงที่ให้มาก็เสียงไทย 5.1 นะครับ ระบบภาพก็2:40:1 ก็ 16:9 นั่นแหละครับ DVD โซน 3 นะครับผม ดูข้างในกันโอ้โหข้างในสวยว่ะ แผ่นก็สวยนะแผ่นก็สกรีนมาสวยมากเลยนะ เนี่ย ดูดิ เป็นรูปเมแกนฟ็อกว้าว แผ่นก็ยังนิ่งอยู่เลยนะ ใช้ได้นะครับแผ่น แพ็กกิ้ง โอเค ดูข้างในนะครับ โอ้สวยนะนางเอก โจนัส นี่ครับสวยไหมนี่ทั้งแผ่นทั้งนางเอกโอ้ ไม่รู้จะดูอันไหนก่อนดีนะครับแล้วเขาเห็นเขาว่าหนังเรื่องนี้สนุกดีนะเดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่ามันสนุกไหม นะครับโอเค ผ่านไปเนาะ โอเคขออนุญาตผ่านเนาะ ครับต่อมาเรื่องนี่ครับ นี่ สัตว์มหัศจรรย์อาชญากรรมของกรินเดเวล นะครับ ผมมีภาค1นะภาค2ยังไม่มีผมก็เลยสั่งภาค2มาเลยนะครับ เป็นเหมือนกันครับแผ่นวานิลานะครับเสียงไทยเท่านั้นเนาะ ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวแกะก่อน ผมว่ามันผมดูชอบดูภาค1นะครับภาค1มันดูแล้วสนุกดีนะสัตว์แปลกๆมันเยอะดีนะครับ เข้าใจทำนะครับ มาดูระบบเสียงกันระบบเสียงไทย 5.1 นะครับ ระบบภาพเป็นก็ 16:9 เหมือนเดิมนะครับ DVD โซน 3 ครับผม มาดูข้างในมีสวย มีตัวอะไรวะ นี่ครับข้างใน แผ่น แผ่นหักมาด้วยนี่ตายแล้ว นี่ให้ดูแผ่นตรงกลางหัก <laughs> ตัวล็อกข้างในกลางแผ่นหักไม่เป็นไรมันดีนะมันยังอยู่ไม่งั้นมาแย่เลย ตายแล้ว เอาหักมาให้ซะงั้น ดีมันยังล็อกอยู่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องกล่องไม่มีปัญหาหรอกผม หากล่องเปลี่ยนใหม่ได้โอ้โหดูเดี๋ยวกูดูเศษมันเนาะกระเด็นออกมาเลยดูดิ มันมายังไงวะ ดีนะมันยังล็อกอยู่ มันยังหักอันเดียวมันยังล็อกอยู่นะ ดูหล่อเลยคุณดู แต่มันยังล็อกอยู่ยังแน่นอยู่นะ โอเค มันไม่เป็นไรพวกกล่องไม่มีปัญหาผมหาซื้อได้อยู่กล่องใสเนี่ย นะครับนี่ครับใครชอบนะพวกแบบสัตว์แปลกๆนะครับ แอนิเมชันกราฟิกดีแบบใช้ได้นะพวกสัตว์พวกอะไรเขาออกแบบมาดีมากเลยนะเนื้อเรื่องก็น่าสนุกนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าชอบนะก็หาซื้อมาเก็บไว้เลยนะครับ ผมอยากดูไงผมมีภาคแรกแล้วดูแล้วมันสนุกภาค2คงไม่ทำให้น่าเบื่อนะครับ โอเค อ่ะต่อมา นี่ครับ กัปตันอเมริกาภาค The Winter Soldier ถ้าท่านดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะท่านจะเห็นว่าผมรีวิวไปแล้วนะครับ คือว่า ไอ้ที่ผมซื้อมาอีกเนี่ยมันมี เหตุการณ์ยังไงผมเข้าไปดูในเว็บดีกว่าผมเข้าไปดูไม่ใช่ในเว็บ ในร้านที่ขาย หนังในออนไลน์นี่แหละ แล้วผมไปเจอนะครับหน้าร้านเขาลงไว้ว่า เสียงไทย 5.1 นะผมย้ำตรงนี้ก่อนนะเสียงไทย 5.1 นะ ผมมีที่ผมมีเนี่ยมันคือเสียงไทย 2.0 นะครับหน้าปกอะไรเหมือนกันเลยนะครับแต่เขาถ่ายด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นของไอ้นี่เป็นมันลงระบบเสียงไว้ตรงนี้ว่า 5.1 ผมก็ดีใจดิผมก็อยากได้ผมอยากได้พอดีเลยว่าเสียงไทย 5.1 นะครับนานมากน้อยมากแล้วที่จะเจอบริษัทนี้ทำออกมาเป็น 5.1 นั่นน่าจะเป็นล็อตเก่าๆอะนะครับล็อตใหม่มาเป็น 2.0 หมดเลยนะครับ ผมก็เลยอยากได้ผมก็เลยอยากซื้อเก็บไว้นะครับ เสียงไทย 5.1 แล้วผม ของมาส่งปุ๊บพอสั่งไปพอมาส่งปุ๊บผมก็แกะออกดูเลยผมอยากได้มานานนะฮะ แกะดูปรากฏว่าเสียงเหมือนกันเลยครับ มันเป็นแผ่นเดียวกับที่ผมมีไว้เลยนะครับเสียง 2.0 เหมือนกันเลยผมโคตรแบบ โมโหก็โมโหนะครับ คุณลงไว้ 5.1 นะครับแต่ส่งให้ผมมา 2.0 ผมก็เลยแชทไปถามเขานะครับไปถามว่า ทำไมเอา 2.0 มาให้ผม เพราะว่าหนังปกหลังกับปกไอ้นี่มาของคุณที่ลงไว้กับที่ส่งมามันไม่ตรงกัน มันสักพักหนึ่งเขาก็ตอบกลับมาว่า ของไอ้นั้นหมดแล้ว แล้วทำไมไม่แจ้งผมล่ะแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงของทางร้านคุณเราว่า ไอ้นี่มันหมดแล้วหรือว่าแจ้งไว้ดีว่ามันเสียงตอนนี้เหลือแค่ 2.0 นะเสียงไทย 2.0 แล้วคุณก็บอกได้ทำไมคุณไม่แจ้งวะ แล้วใครที่ไม่รู้ก็ไปสั่งมามันก็เนี่ยได้ 2.0 อาจจะไม่ใช่ผมคนเดียวก็ได้ <laughs> ที่โดนนะฮะ ไม่เป็นไรผมก็ไม่เป็นไรผมขี้เกียจเขาร้านนี้เขาก็ดีนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไง โอนไอ้นี่ค่าไอ้นี่หนังมาให้แล้วเราส่งสินค้าไปผมขี้เกียจอะผมบอกเลยผมขี้เกียจแล้วไม่โคตรเสียเวลาผมเลยนะฮะ เป็นอะไรที่แบบไม่เป็นไรว่ามันก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดของผมแล้วกันหรือว่าเป็นโครงผมแล้วกันอะยังไงผมจะได้ถามเขาก่อนอะไรประมาณนี้ว่าเสียงมันอะไรเพราะบางอย่างมันไม่ได้เห็นด้วยตานะครับนี่แหละการสั่งของออนไลน์มันเสียอย่างมันไม่เห็นด้วยตาไม่ได้จับด้วยมือนะครับไม่ได้สัมผัสว่ามันจะเป็นยังไงมันตรงหรือเปล่านะครับมันก็ต้องรอลุ้นนะครับแต่ดีอย่างนึงมันมีสติกเกอร์อะไรบ้าๆบอๆโง่มาอันนึงนะครับ เนี่ยมาให้เป็น กัปตันอเมริกามันเป็นสติกเกอร์ธรรมดาเลยนะครับเป็นโลกโล่แค่นั้นเอง ของแถมมาให้ก็ถือว่ารางวัลปลอบใจไปแล้วกันนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากไอ้ที่ผมมีเลยนะฮะ ดู อันนี้ผมขอไม่แกะแล้วกันนะผมเก็บมันไว้อย่างนี้แหละเพราะว่ามันแกะมามันก็เหมือนอันเดิมที่ผมมีอยู่นะฮะผมก็เลยขออนุญาตไม่แกะนะ เพราะมันเสียอารมณ์มากเลยผมก็ทำไงได้แล้วก็สั่งมาแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไหนก็สั่งมาแล้วก็โอเค ได้อยู่นะฮะถือว่าอภัยให้กันแล้วกัน ทีละผมก็เลย มีอะไรก็ถ้าสมมติว่าจะสั่งหนังอะไรก็ค่อยถามกันแล้วกันร้านนี้นะเฉพาะร้านนี้ ร้านอื่นไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะยังไม่เจอนะฮะเท่าที่สั่งมานะครับ เหมือนกันเลยนะเสียงไทย 2.0 เนี่ยข้อความลงไว้เนี่ย ข้อมูลที่ลงไว้ให้เนี่ยเสียง 2.0 นะฮะ ระบบภาพก็2:40:1นะครับ 16:9นั่นแหละนะฮะ ก็เสียหัวมากเลยแล้วเรื่องนี้นะ ไม่เป็นไร นะฮะถือว่าเป็นครูแล้วกัน โอเคแล้วครับหมดแล้วครับหนังที่จะได้มาครับเดี๋ยวรอบหน้าผมว่ากะจะสั่งตุ๊กตาแอนนาเบลทั้ง3ภาคกันเลยนะอยากได้อยากดูหนังสยองขวัญเหมือนกันฮะ จะเก็บเอาไว้นะฮะเดี๋ยว ค่อยว่ากันโอเคนะครับอันนี้ก็หมดแล้วนะครับที่ได้มานะครับที่นี่สั่งซื้อไว้แล้วมารีวิวทีเดียวเลยนะ มันห่างหายจากการรีวิวไปนานมากเลยนะซื้อหนังนานมากเลยเพราะว่างบมันไม่ค่อยมีนี่แหละนะฮะ เก็บงบซื้อเองนะครับผม ไม่มีใครสนับสนุนเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับคำพูดใดที่ผิดพลาดไปก็พาดพิงถึงใครหรือไม่กระทบกระทั่งจิตใจใครนะครับแบบ ไม่ชอบชอบหรือไม่ชอบก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับไม่มีเจตนาที่จะกล่าวหาว่ากล่าวหรือว่าล่วงเกินอะไรไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ สมาชิกที่อยู่ที่ติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับทั้งใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม เก่าก็ขออยู่ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ทิ้งไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับผม